นิสัยของคนที่ไม่รีบสำเร็จแต่ไม่เคยถอย คนที่ไปได้ไกลไม่ใช่คนที่รีบ แต่คือคนที่ไม่ถอย ถ้าคุณยังอยู่บนเส้นทาง แม้จะช้า ยังถือว่าคุณชนะอยู่ คนส่วนใหญ่แพ้ไม่ใช่เพราะไปผิดทาง แต่เพราะหยุดกลางทาง ความสำเร็จไม่กลัวคนช้า แต่มันไม่รอคนที่เลิก คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะเลือกผิด แต่ล้มเหลวเพราะเลิกเร็วเกินไป เขาเริ่มต้นด้วยไฟ ด้วยความหวัง ด้วยแรงผลักดัน แต่เมื่อผลลัพธ์ไม่มา เมื่อไม่มีใครเห็น เมื่อโลกไม่ให้รางวัลเร็วอย่างที่คิด เขาก็ถอย ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาไม่เคยฝึกนิสัยของการอยู่ต่อในวันที่เงียบ นิสัยของคนที่ไม่รีบสำเร็จ แต่ไม่มีวันถอย ไม่ใช่นิสัยที่ดูเท่ ไม่ใช่นิสัยที่เล่าแล้วดูดี มันคือความสามารถในการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยไม่รู้ว่าจะสำเร็จวันไหน นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทนไม่ได้ เพราะมนุษย์อยากเห็นผล อยากได้คำยืนยัน อยากรู้ว่าทำไปแล้วคุ้มไหม แต่ชีวิตจริงไม่เคยให้คำตอบล่วงหน้า คนที่อยู่รอดจึงไม่ถามว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ เขาถามว่าวันนี้ฉันยังทำสิ่งที่ควรทำอยู่ไหม นิสัยนี้ไม่ทำให้คุณโดดเด่น ไม่ทำให้คุณถูกชื่นชม แต่มันทำให้คุณไม่หลุดจากเส้นทาง คนที่ไม่ถอยไม่ได้แข็งแรงกว่าคนอื่น แต่เขามีข้อตกลงกับตัวเองที่ชัดเจนมาก ข้อตกลงนั้นคือ ฉันอาจช้าได้ ฉันอาจพลาดได้ แต่ฉันจะไม่หายไป เขาไม่เร่ง ไม่แข่ง ไม่เปรียบเทียบ เขาแค่รักษาการเคลื่อนไหวของตัวเองไว้ แม้จะวันละนิด แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะเขาเข้าใจว่าความก้าวหน้าที่แท้จริง เกิดในวันที่ไม่มีอะไรให้ภูมิใจ วันที่ไม่มีโพสต์ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม แต่มีวินัย นิสัยของคนแบบนี้คือการยอมรับความช้า โดยไม่ดูถูกตัวเอง เขาไม่ตีตัวเองว่าไม่เก่ง เพียงเพราะยังไม่ถึงเป้า เขารู้ว่าความเร็วไม่ใช่ศัตรู แต่การหยุดต่างหากที่เป็นศัตรู คนจำนวนมากถอยเพราะเริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มคิดว่าหรือฉันไม่เหมาะ แต่นิสัยของคนที่ไม่ถอย คือไม่ใช้ความรู้สึกเป็นคำตัดสินชีวิต เขารู้ว่าความรู้สึกเปลี่ยนทุกวัน แต่เป้าหมายไม่ควรเปลี่ยนตามอารมณ์ เขายอมทำในวันที่ไม่มั่นใจ ยอมทำในวันที่ยังไม่เก่ง ยอมทำในวันที่ยังกลัว เพราะเขาเข้าใจว่าความมั่นใจไม่ได้มาก่อน มันตามมาทีหลัง เขาให้ตัวเองอ่อนแอได้ แต่ไม่ให้ตัวเองหายไป และวันหนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัว เขาจะพบว่าตัวเองเดินมาไกลเพราะไม่เคยถอย ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะนิสัยธรรมดาธรรมดาที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากฝึก ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ คุณยังพยายาม คุณยังขยับแม้จะช้า อย่าดูถูกมัน เพราะโลกไม่ได้แพ้คนช้า แต่โลกแพ้คนที่เลิก และถ้าคุณไม่ถอย ยังไงคุณก็ถึง แค่อาจไม่เร็ว แต่ถึงแน่นอน